แล้วทีนี้ก็โยกไปอย่างเงี้ยอ่า ใช่ ใช่
ถ้ามันขึ้นมา
อืมใช่ ถ้าสมมติว่ามันขึ้นมาแล้วก็ อันนี้ที่พี่ตัดนี่แปลว่ามันออกดอกแล้วมีผลเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
แล้วก็มันก็จะขึ้นกิ่งใหม่ขึ้นมา
อ๋อ
อืมอันนี้อ่าเดี๋ยวพี่จะตัดตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวมันจะขึ้นมาใหม่เห็นไหม
ค่ะ อ๋อ
นี่มันจะขึ้นมาใหม่
ต้องดูตาหรือเปล่าคะตาอย่างถ้าอย่างอย่างกุหลาบนี่เราก็จะต้องต้องดูเหมือนกันใช่ไหมคะว่ากิ่งไหน
อืม อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เราจะเอาไว้หรือเราจะให้ตามันยังไงหรืออ๋อต้องต้องดูใช่ไหมพี่เจน
อ๋ออ่า ใช่อันนี้มันออกดอกแล้วก็มีผลไม้เรียบร้อย
ค่ะ
เราก็ต้องตัดมัน
อ๋อ ตัดหมดเลย
ค่ะตัดหมดเลยที่มันมี
อุ๊ยเสียดายอะ
อ๋อไม่มันจะตายถ้าไม่ตัดก็ตายมันตายของมันเอง
เหรอ
แต่ถ้าเราปล่อยให้มันตายของมันเอง
อ๋อ
อ่า energy ของมันจะไม่ลงไปอ่ากิ่งใหม่ขึ้นมา
อ๋อแย่งสารอาหาร
อ่าใช่ใช่
อะไรแบบนั้นค่ะ
อันนี้เรียนรู้เองเหมือนกันนะ
เรียนรู้เอง
เรียนรู้เอง
พี่เจนไม่เคยมีสวนไม่เคยปลูกต้นไม้ดอกไม้อะไรมาก่อนเลยค่ะ
ไม่เคยไม่เคยไม่เคยเลย ไม่เคยเลย
อ๋อทำไมพี่เจนมาคิดว่ามาทำสวนอย่างนี้คะ
อ๋อ อืม
มีไอเดียมาจากตรงไหนอ่ะ
ก็มาเก็บกินของเขานี่แหละ
<laughs>
<laughs> มีไอเดียแรกสุดก็คือมาเก็บกินของเขานี่แหละ
ว่ามัน อ๋อ แล้วมันอร่อย
แล้วมันอร่อยแล้วก็อืม
ก็เลยคิดว่าเออเราอยากจะมีของเราบ้าง
อ่าใช่แล้ว
อ๋อ
แล้วทีนี้จริงๆพี่มีที่ดินอยู่ที่ลำปางแต่ว่าเราไม่ได้ดูแลไม่ได้นี่จนพ่อเสียไปก็เราก็ทิ้งไว้อย่างนั้นจนพี่สาวโทรมาบอกว่า
ค่ะ อ๋อ
ที่ดินน่าให้ทำไงเราก็เลยมานอนคิดเอ๊ะเรามีที่ดินอยู่เราก็ไม่ได้ดูแลแล้วเราอยู่นี่เราทำอะไรวันรุ่งขึ้นพอมาดูสวนอ้าวเขาบอกสวนว่าง
ค่ะ อ๋อ
ก็เลยทำอืม ทำ
ก็เลยบอก
อืมค่ะ
เช่าเขา
เช่าเขา
แล้วก็ได้เลย
ได้เลย
อ๋อ อืมพี่เจนบอกว่าชีวิตของพี่เจนมาอยู่ที่นี่ก็เป็นแม่บ้านธรรมดา
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
แล้วทีนี้ว่าตอนเนี้ย พี่ก็มีสวนทำตรงนี้
มีสวน ค่ะ
ไม่ไม่ได้อยู่ที่นี่ใช่ไหมคะเพราะว่าบ้านบ้านหลังตรงนั้น
ค่ะ ใช่อ่าบ้านจะบ้านพักจะอยู่ห่างจากนี่แค่สี่ห้านาที
ค่ะ
อ่าก็ไม่ไกลก็ทำให้อืมไม่เหนื่อยมากเวลามาทำความสะอาดที่นี่
ค่ะ
ก็มีความสุข
มีความสุขแล้วก็เอ่อ
ใช่อยู่กับดิน
อยู่กับดิน
ใช่
มีความสุขยังไงอะ
อยู่กับใช่ ใช่
ขยายความหน่อยสิคะทำไมมีความสุขได้ยังไง
อยู่ มีมีความสุขเวลาพี่นั่งพรวนดินพี่ก็จะร้องเพลงไปด้วย
เหรอเพลงของใครอะคะ
ค่ะ
ลองลองซิลองซิเพลงอะไรอะ
ถ้าได้ยินแล้วจะรู้ว่า
เหรอ
ดินเจ้าเอ๋ยข้าเคยอยู่ใกล้มาก่อน เพลงอย่างเงี้ย
ดินอุ่นร้อน
คุย อ้าวนี่อายุเท่ากัน <laughs> รุ่นเดียวกันนะเพลงนี้เพลงนี้ถ้าไม่รุ่นเดียวกันจะไม่รู้จัก
อ๋อ
รู้เปล่าว่าเป็นเพลงเลยพี่ไม่รู้ว่าเพลงเลยแต่ว่าเวลาพี่นั่งพรวนดินนั่งอะไรทำอ่าอ่าเอาวัชพืชออกนี่นะอ่าพี่ก็จะร้องเพลงนี้
ค่ะ ร้องเพลงไปด้วย
อืม <laughs> เป็น
เป็นไปได้ไหมที่ต้นไม้มันงามๆเนี่ยเป็นเพราะว่าพี่อะร้องเพลงให้มันฟัง
ค่ะ อืม
อย่างนั้นหรือเปล่า
เป็นเพราะว่าดินมีความอุดมสมบูรณ์เพราะพี่
ด้วย
พูดคุยกับดิน
อ๋อ
ดังนั้นดินอุดมสมบูรณ์ต้นไม้ก็จะงาม
ค่ะ แล้วใส่ปุ๋ย
ใช่พี่ใส่ปุ๋ย
สารปุ๋ยหมักค่ะ
อ่าปุ๋ยอืมปุ๋ยหมัก
อ๋อหนูเอาไปอะไรต้มยำปลากระป๋อง Hoe noemt u ook alweer?
Als je, dit zijn cayennepepers.
ใจเย็นค่ะ
Cayenne.
Ja, dat is uh, verschrikkelijk hete pepers.
อย่า อ่า
Lekker.
แล้วก็
Ja, doe je er genoeg aan. <laughs>
Dankjewel.
ที่นี่อยู่ที่นี่มีอย่างหนึ่งทุกวันบือมันคนนั้นจะให้อ่าแตงกวาคนนั้นจะให้พาปริก้าคนนั้นจะให้อ่าอ่าสไนบอลสไปซี่บอลไม่ต้องซื้อ
ก็เหมือนพริกเราเนาะ
ผัก ฮะอันนี้พริกชี้ฟ้าเราแหละแต่บันดาลสวนฮะใช่
อ๋อ สวรรค์บันดาล
บันดาลฮะ
ค่ะที่มายังไงพี่เจนทำไมถึงตั้งชื่อสวรรค์บันดาล
<laughs> เพราะว่าอ่าตอนแรกอ่าทุกสวนเขาก็จะมีชื่อแล้วเราก็คิดว่าพอเรามีบ้านเสร็จแล้วเราจะชื่อว่าอะไรมันจะนึกออกขึ้นมาทันทีเลยว่าสวรรค์บันดาลก็คือทุกอย่างคือมันจะได้มาเหมือนเป็นสวรรค์ของเราจริงๆเลย
คือพี่มีความสุข
ฮะใช่
แล้วเราก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เหมือนกับสวรรค์
ฮะ ใช่ ใช่ใช่มาแล้วอยู่ในสวรรค์คือ
ลักษณะแบบนั้น อ่า
ทุกอย่างไม่มีพิษอย่างเงี้ย <laughs>
ค่ะ แล้วแล้วใครใครเป็นคนออกแบบคะ
อ๋อพี่อ่าปริ้นเอาจากอินเทอร์เน็ตแล้วมาให้แฟน
ค่ะ
เขาทำให้
ก็โอเคก็เอ่อพี่มีความคิดสร้างสรรค์อยู่แล้วแล้วก็รู้ว่าเราต้องการอะไร
<laughs> ค่ะ ค่ะใช่ใช่
ค่ะ
ค่ะก็ชีวิตพี่เจนที่ตอนนี้มาถึงตรงนี้ว่ามีที่ดินดูแลก็มีความสุขกับต้นไม้มีความสุขกับทำสวนอย่างนี้ทุกคนคิดว่าอ้าวทำได้เหรอไม่เคยทำพี่เจนว่าพี่เจนทำได้ตอนนี้อืมพอได้มาสัมผัสจริงๆแล้วมีความสุขมากมากแทบว่าไม่ต้องไม่ต้องขวนขวายหาอะไรเลยชีวิตนี้เหลืออืมคงอ่าคงไม่ต้องการอะไรมากแล้วเพราะว่าอ่าเจอสิ่งที่คิดว่าตัวเองมีความสุข
เอ่อทุกคนนะคะพี่เจนจะมีฝัน
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็พี่เจนคิดว่าตอนนี้เจอฝันแล้วหรือยัง
ใช่ พี่ถึงบอกว่าตอนนี้มีความสุขเพราะพี่เจอที่พี่ฝันแล้วว่าเอออืมเรามีบ้านปลูกบ้านเล็กๆไว้สำหรับอืมพักผ่อนและเราจริงๆเราก็มีบ้านที่พักอยู่เอ่อจริงๆอยู่อีกที่หนึ่ง
ค่ะ
เวลาเราอ่ามาดูแลสวนแล้วก็มีบ้านพักสำหรับเออหลบฝนหลบอืมแดดเวลาอ่าทานข้าวเสร็จก็จะได้งีบ
ค่ะ
ได้อย่างเงี้ย
อืม
เดี๋ยวเชิญชมบ้านเข้าไปชมในบ้านเลยค่ะ
ค่ะโอเคค่ะ
อ่ะอืม
ทำเองด้วย
ทำเองด้วย
อ๋อสีเข้ากับบ้าน
<laughs> อย่าใช่
อ๋อหนูว่าเสียดายนะที่เขาไม่ให้เรามาอยู่จริงๆมีน้ำมีไฟไหมคะ
อืมนะอืม อ่าน้ำก็มีบาดาลอย่างที่เห็นค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ไฟไม่มี
อ๋อก็น่าเสียดายถ้าเผื่อว่ามีไฟมี
อืมไม่มีไฟแต่ว่าเออเราเวลาเราหุงหาอาหารเราใช้แก๊ส
ค่ะอ๋อแล้วก็ห้องน้ำที่สำคัญ
อ๋อห้องน้ำเรามีอ่าเคมี toilet
อ๋อแต่เขาก็ไม่มีมีไม่มีไม่มีให้
ไม่มีให้เราก็มี
อ๋อ
เคมี toilet อยู่ที่สคูล
ค่ะก็สบายแล้วล่ะค่ะแค่สองคนเนาะ
อ่า อ่าใช่
ค่ะพี่เจไม่มีลูกที่นี่ค่ะ
ใช่ค่ะค่ะ
สองคนก็สบายเพราะฉะนั้นก็มีเวลาทำทุกอย่างได้ที่ที่เราอยากจะทำ
ใช่
รู้สึกอย่างนั้นหรือเปล่าคะว่าเราอิสระ
ตอนนี้ อ่ารู้สึกว่า ใช่แล้วอืมมาเจอกับแฟนที่เขาก็ไม่มีพันธะอะไรเราก็คนเดียวก็อ่าตกลงกันว่าใช้ชีวิตที่เหลือนี้อยู่ด้วยกัน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ที่อืมเขาก็ชอบต้นไม้ชอบนี่เหมือนกันก็ทำให้มาอยู่เป็นเพื่อนกันได้
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะพี่เจนก็ขอบคุณมากเลยค่ะที่ได้ให้ข้อคิดดีๆนะคะกับรายการสุวรรณภูมิโชว์ของเรานะคะแล้วก็ขอให้พี่เจนสนุกอย่างตามฝัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีความสุขในบ้านสวรรค์บันดาลตลอดไปนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่เจน
ค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมเป็นยังไงบ้างคะสวนของพี่เจนแล้วก็ชีวิตยังมีความสุขของพี่เจนเขานะคะเอ่อแล้วท่านล่ะคะดิฉันหวังว่าก็กำลังทำในสิ่งที่ตัวเองชอบและใฝ่ฝันมาอยู่ตลอดเวลานะคะค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะแล้วพบกันใหม่ในคราวหน้าค่ะในรายการสุวรรณภูมิโชว์ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ามันจะไม่หวานเจี๊ยบเหมือนอืม framboos
เปรี้ยวจริงๆอ่ะ
เปรี้ยวอืมเพราะบรามนี่จะเปรี้ยว
สงสัยต้องไปกินกับเกลือ